จังหวะหัวใจนายสะอา
ห้ามไม่ไหวทำไมทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอในความฝัน
ด ศิระเป็นคนที่รักความสะอาดมากใครที่ทำอะไรแล้วสกปรกอะไรเงี้ยครับเขาถึงขั้นไล่ออกได้แล้วก็ยังเป็นคนที่เกลียดคนที่โกหกมากไม่ชอบคนโกหกเลยก็บุคลิกส่วนตัวของศิระก็จะเป็นคนที่อยู่คนเดียวได้พูดคนเดียวยังพูดได้เลยอะนะครับเป็นตัวละครที่มีความแบบพิลึกอยู่พอสมควรเหมือนกันครับ
ศิระเนี่ยเป็นคนที่รักความสะอาดมาก ทิชชู่เปียก แอลกอฮอล์สเปรย์คือทุกอย่างแบบเดินไปสองสามก้าวในห้องคือก็ต้องเจอสิ่งเนี้ยสิ่งเนี้ยแบบวางเต็มไปหมดอะไรอ่ะเป็นแบบจะรักสะอาดอะไรขนาดนั้นนะมัน
ป๋าครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่แหละครับ โอ้โหคุณครับเป็นไรไหมครับ โอ้โหเต็มซวบเลย
คีติกาในความรู้สึกแรกของศิระเลยคือจะเป็นผู้หญิงที่ซกมกเป็นผู้หญิงที่สกปรกสุดๆเป็นผู้หญิงที่ทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบจูบผู้ชายคนหนึ่งได้ทั้งทั้งที่อุ๊ย spoil หรือเปล่า มันก็เลยทำให้แบบภาพแรกที่รู้จักคีติกาก็คือเป็นผู้หญิงที่แบบเฮ้ยเป็นคนยังไงอะ
เราก็ไม่ได้สกปรกขนาดนั้นนะ
แต่พอ part ที่สองที่ได้เริ่มมารู้จักตัวตนของเขาจริงๆศิระเนี่ยได้เริ่มเห็นมุมของความอ่อนแอได้เห็นมุมของความน่ารักที่เขาค่อยๆเปลี่ยนตัวเองบางอย่างเพื่อใครบางคนทำให้ศิระเริ่มแบบประทับใจแล้วก็ลบภาพที่แบบลบๆใน part แรกออกไปครับ
ที่อยู่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเริ่มไม่ได้มองเขาแปลกแล้วจะเห็นความน่ารักของเขาในมุมที่คนอื่นไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเราเนี่ยได้ไปอยู่แบบใกล้ชิดเขามากๆ
อยากจะมีแค่เธอเท่านั้น เพียงแค่เธอเท่านั้น เสียงข้างในของฉันบอกว่ารักเธอจนหมด
เขาเป็นโรคจิต
สาสะจะเป็นจะเป็นเด็กที่ ที่ อาจจะมีการแบบขาดความรับผิดชอบคือถ้าเขาทำอะไรอ่ะพี่ชายคนนี้ก็จะแบบโอเคจะเข้าใจถ้าทำผิดก็ด่าได้เตือนได้หรือทำยังไงก็ได้ให้น้องชายของตัวเองคนนี้เนี่ยได้ดีในวันข้างหน้ามันจะต้องแบบมีการทำให้เขาเสียใจบ้างหรือว่าใช้วิธีการประนีประนอมบ้าง
เห็นเฮียแบบรักความสะอาดหน่อยอะไรเงี้ยจะแกล้งทำเป็นสกปรกใส่ด้วย character ของเฮียเฮียลมด้วยเจียมเจียมแบบเราต้องไปเปิดอกเขาให้ได้จะทำให้เขาแบบเสียคนอะไรเงี้ย
อะไรวะเนี่ย ใครวะ เฮีย
ซีนที่ศิระต้องเล่นกับสัตว์ สัตว์ในที่นี้หลายคนอาจจะนึกถึงแบบน้องหมา น้องแมว น้องนก สัตว์ของศิระในเรื่องนี้คือน้อนแมลงสาบ แมลงสาบ ซีนนั้นเนี่ยเป็นซีนที่ศิระจะกลัวแมลงสาบมาก แต่ว่าต้องไปหาของบางอย่าง แล้วเป็นแมลงสาบจริง แล้วก็ทำยังไงก็แมลงสาบแบบมันไม่ตายไง พอวางปล่อยปุ๊บมันก็วิ่งหนีหายไปนึกถึงพี่ปีเตอร์ออกปะเออ แล้วแบบคือตอนนั้นน่ะต้องแข่งกับเวลาด้วย เฮ้ยเดี๋ยวมันจะ late ไปกว่านี้เดี๋ยวซีนอื่นจะไม่ทัน นี่ก็เป็นคนแบบเกลียดแมลงสาบมากหมายถึงในชีวิตจริงนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อยากให้งานผ่านไปเร็วๆอ่ะ เราก็ต้องแบบแอบเอามือนึงอ่ะหนีบขาแมลงสาบไว้อ่ะ จะเป็นนิ้วนี้มั้งจำไม่ได้มั้ง หนีบขาแมลงสาบไว้ใช่ป่ะ เพื่อให้แมลงสาบเนี่ยมันไปที่ไหนไม่ได้ แล้วก็รีบถ่าย รีบถ่ายพี่ รีบถ่ายเร็ว รีบถ่าย จนทุกวันนี้ต่อให้แมลงสาบบินมาชนผมผมก็ไม่กลัวแล้วเนี่ย ซีนที่ยากมากเลยก็คือซีนที่เข้ากับคุณย่าคุณเปรมยุดาครับ เป็นซีนที่มันมีครบทุกอย่างเลยอ่ะ คือโมโหไม่เข้าใจเสียใจอยู่ในซีนนั้น แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถเก็บเก็บได้ทุกเม็ดตามที่ที่เราแบบทำการบ้านมา อยากย้อนเวลากลับไปได้ก็อยากจะไปแบบทำมันให้มันแบบดีกว่านี้มันดีขึ้นไปอีก มันสามารถดีได้มากกว่านี้อีก
ท้ายแล้วถ้ามันต้องเจ็บ จะเก็บรักไว้ที่ฉันคนเดียว เมื่อถึงหัวใจเธอควรอยู่กับใคร ที่เขานั้นดีมากมาย
ฝากด้วยนะครับสำหรับจังหวะหัวใจนายสะอาดครับ ก็เป็นเรื่องที่ทีมงานนักแสดงทุกคนเราก็ตั้งใจทำเพื่อที่จะให้มันเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ เป็นจังหวะหัวใจนายสะอาดเป็นซีรีส์เป็นละคร feel good romantic comedy ที่มันมีครบทุกรสชาติเลยครับ แล้วก็อยากให้ติดตามกันครับ เรื่องนี้จะได้ดูกันทั้งที่ไทยที่แอปพลิเคชัน WeTV ด้วยนะครับ แล้วก็ที่จีนด้วยนะครับ ก็ฝากจังหวะหัวใจนายสะอาดนะครับ ของพวกเราด้วยครับผม
ห้ามไม่ไหวทำไมทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอ